เนี่ยจุดนี่หอมหอมธูปเลยไหม นี่คืออะไรเนี่ย อ๋อตรงนี้เป็นพีระมิดนะครับพีระมิดพระนางเรือล่มนะครับ ที่ระลึกถึงความรักแห่งสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระบรมราชเทวีอัครมเหสีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอ๋อ เอาปลาอะไรเนี่ยมันไม่กลัวคนเลยเหรอ มันปลาจริงหรือปลาปลอมเด็กๆ ตอนนี้นะโมอยู่ตรงไหนครับที่ไหนครับบอกท่านผู้ชมหน่อย
ที่น้ำตกครับ
น้ำตกบ่ครับ
ครับ
ป้าดมันเดินเที่ยวน้ำตกบ่ครับ
ครับ
ไปพาท่านผู้ชมเดินเลยครับ ไปเลย ไปวัดไข้ก่อนนะโมวัดไข้
ครับก่อนครับ
สวัสดีครับด้วย
ครับใช่ก่อนลูกมือก็ได้อ๋อมือก็ได้
โอเค
ครับ ไป ครับ ไปสัมผัสธรรมชาติน้ำกันนะครับ คลิปนี้มากันครอบครัวนะครับ
เด็ก
ฮะ เด็กๆเด็กๆมานี่มานี่ ฮะอ๋อมีรถเพิ่มบ่
เศร้าไงค่าบริการคนละ10
อ๋อ
บาท ขึ้นเลย
ขึ้นเลยขึ้นรถเลยนี่ครับค่าบริการ คันละ10 บาท
เดี๋ยวนะครับเอาแค่เด็กๆขึ้นครับ ขึ้นแล้วนะโมขึ้นแล้ว
ไม่เป็นไรครับให้แต่เด็กไปครับ
กู
โอเคครับ
เออเพื่อนจับดีๆนะลูก
ให้แต่คุณย่ากับคุณปู่นะโม ผู้ใหญ่เดินเอามันไม่ไกล เท่มากไป ไปพวกเรา โอ้ นี่ธรรมชาติยังแท้จริงเลยนี่เราเดินขึ้นมานี่ก็
ฟังเสียงฟังเสียง
น้ำตก ฟังเสียงเลยครับเนี่ย นู่นน้ำตกอยู่ ขนานกับทางเดินขึ้นไปน้ำตกเลยนะครับเนี่ย บ๊ายบายนะโมบ๊ายบายแล้วไปก่อนแล้วนะโม เราเดินขึ้นไปน้ำตกนี่จะได้ยินเสียงน้ำตกตลอดเวลาเลยครับ โอ้ เดินไปตรงนี้ก่อน มีที่ให้ชมด้วยเนี่ย โอ้โห ปลาปลาแม่ปลาปลาปลา โอ้โหคุณอะ โอ้โหสุดยอดเลย เห็นไหมครับท่านผู้ชม สวยมากเลย นะครับ อับมาถึงจุดนี้เราต้อง อาหารเครื่องดื่มนะครับมาถึงจุดนี้แล้ว นี่นะครับ ช่องวางเครื่องดื่มนะครับ น้ำเปล่าเอาขึ้นได้นะครับเอาขึ้นได้แต่อาหารไม่อนุญาตให้เอาขึ้นนะครับ ครับถึงจุดนี้นะครับ
มุก
ไปเลยนะโม นะโมนำทีมเลยให้หนุ่มเกือบแตะ ไปเลยพาท่านผู้ชมขึ้นไปเลยข้างบน มาครั้งแรกของนะโมนะครับ นะโมมาครั้งแรกเลยน้ำตกเนี่ยน้ำตก โอ้ยธรรมชาติ ต้นไม้ใหญ่ โอ้ สุดยอดเลยธรรมชาติสัมผัสธรรมชาติอย่างแท้จริง พูดมากมันนี่หอมขนาดไหม เนี่ยจุดนี่หอมอ่ะหอมทูบเลยไหม นี่คืออะไรเนี่ย นี่คืออะไรเอ่ยเดี๋ยวไปอ่านดูสิเนี่ยเราไม่เคยมาจริงๆนะครับ อ๋อตรงนี้เป็นพีระมิดนะครับพีระมิดพระนางเรือล่มนะครับ ที่ระลึกถึงความรักแห่งสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีอัครมเหสีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอ๋อพีระมิดนี้ สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2424ร้อย เท่าไหร่ร้อย เท่าไหร่ก่อน140บ่140 ปีบ่ พีระมิดนี่อ๋อเป็นพระมเหสีของรัชกาลที่5นะครับ เราไม่รู้ประวัตินะครับ เราเข้ามาครั้งแรก ไปขึ้นไป ชมด้านบน พีระมิดนะครับ นี่ครับด้านบน ไปกันต่อครับ เอาคือลงไปป่ะเนี่ย โอ้ตันแค่นี้ป่ะ อ๋อ อลังกรเจดีย์สร้างด้วยศิลาแลงเมื่อปี 2419 โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดให้สร้างขึ้นนะครับเป็นที่ระลึก การเสด็จประพาสเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2419 นะครับ รัชกาลที่ 5 พระองค์เสด็จประพาสมาเที่ยวน้ำตกพลิ้วนะครับและทรง โปรดน้ำตกพลิ้วนี้มากนะครับก็เลยให้สร้าง เจดีย์นี้ขึ้นนะครับเป็นที่ระลึกนะครับ ไปชมด้านหลังนะครับเพิ่นมาตันแล้วเนาะ ด้านหลังพระเจดีย์นี่ โอ้ย สวยมากเลย นู่น โอ้ตันแล้วเนาะทางนี้ตันแล้วนะครับ เดินต่อไม่ได้แล้ว โอ้งามเลย
ต้องย่างอ้อมน้ำใจมันถึงลงไปนั่นได้
อ๋อเขาต้องย่างล่อม
ต้องไปท้ายนั่นนี่ว่าเขายืนอยู่หมองน่ะท้ายอยู่หมองเขายืน
ไปเข้าข้างล่าง อันนี้ตันแล้วครับไปไม่ได้แล้ว นี่ครับสิ้นสุดแล้ว ถ้าเราจะไปน้ำตกนู่น ต้องเดินลงล่าง โอ้งามเนาะ นี่คือ สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์นะครับพระบรมราชเทวีอัครมเหสีในสมเด็จพระ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ไปเราอ้อมไปด้านล่างครับ ถ้าจะไปตัวน้ำตกเราต้องอ้อมลงข้างล่างนะครับ นี่จะมีทางอยู่ข้างล่างนี้นะครับ เดินต่อไปน้ำตกอีก โอ้ ทำไมชันจังเลยล่ะนะโมล่ะ โอ้นะโมใส่ถอดผ้าแล้วบุญ <laughs> ข้างล่างคุณพี่น้อง โอ้ชันมากจุดนี้ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ โอ้โห ฮะ
ปลามาหาเพิ่นเพิ่นชาติปลากัดหำ
ว้าย ปลาขึ้นกัดหำเนาะบัดเนี่ย เอาปลาอะไรเนี่ยมันไม่กลัวคนเลยเหรอมันปลาจริงหรือปลาปลอมเด็กๆ <laughs> ให้ลงดูก่อน
แต่ว่ากลัวค่ะ
เอาพี่เกิลจับดูนะโมจับมาเดินมานะโมเดินมาเดินมาตรงนี้ตรงนี้อันนั้นก้าวลงไปเนี่ยเห็นไหมปลาเห็นไหมปลาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไปเยอะ
อ่ะเดินไปหน่อย มันตัวใหญ่มากเลยนะดูสิตัวนี้นะ โอ้โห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  ตัวใหญ่มากเลย
ใจนะเย็นนะตัวนั้นตัวใหญ่มาก
ปาด หน้าตัวเนี้ยใหญ่มากเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
เล่นได้ไหมเนี่ย
ขอไปเล่นก่อน
ฮะ เอาเล่นเลยครับนะโมเล่นได้ เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ มาตรงนี้มาใกล้ๆปลาเนี่ยนะโม นี่ไงเห็นไหมเนี่ยมันจะกัดมันไม่กัดมันไม่กัดปลาไม่กัด เออ เขาจะกัดเท้าเราสปาเท้า
จับด้วยไหนจับหน่อย
อ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
ดูนะ ว่าจะลองสปาเท้ามันจะมากัดขาเราไหม
ตุ๊บตับตุ๊บตับ
เออเอา กัดไหมเอ่ย
หนาวนะ อุ้ยตอน
เอ้ยมันมาตอดขาด้วย
ตอนดีมาลงมา
เออ นี่ไงวางขาไว้เนี่ยเขาจะมาตอดขาเราเลยเนี่ย
จะกระจี้ตีน
เออเนี่ยมาแล้วเนี่ย
ตัวใหญ่มึงอย่ามานะ
โอ้โหมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย
นู่นตัวใหญ่สุด
นู่นน่ะ หย่อนขาลงไปนะโมน่ะจันหย่อนลงไปครับ นั่งเลยน้องกับน้ำเลยนั่นนั่งน้ำเลย เออนั่งลง เออ เนี่ยมันมาแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมันจะมาเตาะขาเราเห็นไหม เห็นไหมนะเห็นไหมนะ
มันมาเล่นกับเรา
มันมาเล่นกับเราไงไม่ต้องกลัว นี่ไงนี่ไงเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเริ่มมาแล้วเอาพี่มาร์คเอามา พี่มาร์คเอาขาลงมาเอามาลงมาพี่มาร์คมาเอาขามาขามาผมมานี่ เนี่ยนั่งตรงนี้นั่งพี่มาร์คนั่งตรงนี้
มันไม่มีแก้ว
มันไม่มีเชล เออก็ให้รู้หน่อยมันไม่มีเชลอ่ะนั่งลงนั่งลงไม่กลัว นั่งลงนั่งลง มันไม่มีเชลมันกัดเราไม่ได้ จักรจีไหม
แต่กัน
จักรจีเหรอ
โอ้ตายตาย
นั่ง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 มาแล้วมาแล้วเริ่มมาถ้าเรานั่งนิ่งๆอ่ะปลาจะ มานวดขาให้เราเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเริ่มมาแล้วเห็นไหม เนี่ยเริ่มมาอย่าดิ้นสิอย่าขยับไม่ต้องขยับ
มันมาแล้วตัวนี้
เห็นไหมอย่าขยับอย่าขยับถ้าเราขยับปลาจะไม่เข้ามาเห็นไหมเริ่มมาแล้ว ไม่กลัวมันไม่มีเชลนี่ไงมาแล้ว
น้ำมันไม่กลัว
เห็นไหมเนี่ย
นั่น
เออ
หย่อนขาเฉย
นี่ไงมาแล้วเริ่มมาแล้วหานโมแล้ว
ถ้ามันมีพันล่ะ
ฮะ
ถ้ามันมีพันล่ะ
ไม่มีปลาไม่มีฟันครับ มันไม่กัดเรา ไม่ต้องกลัว
โอ้โหมาหลายแท้
เนี่ยไงมาตอมคุณย่าแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย มันไม่หยอกไงมันไม่หยอกไง
มันไม่หยอก
มันไม่หยอกไง
ไม่มันไม่กัดมัน
ได้ครับ
มันไม่กัดมันจะกัดอะไรกลัวอะไรปลา
มันไม่มีพัน
มันไม่มีฟัน ตอนนี้เราก็ลงมาแล้วเมื่อยแอแล้ว เมื่อยแอแล้วเลยนี่ทางออกนะครับทางออกก็คือทางเข้าแหละครับ ทางเดียวกันนะโม เราจะกลับแล้วบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยนะโมนะโม เจอกันใหม่ครับ เมื่อยแล้วครับเมื่อยแอแล้วเลย